และมาที่ข่าวของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีกันบ้างค่ะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีจัดการประชุมสัมมนาเชื่อมโยงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่แหล่งจำหน่ายสินค้าคิวค่ะส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมค่ะ วันที่ 10 มิถุนายน 2555 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี นายพิเชษฐ์ไพบูลย์สิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้มาเป็นประธานในการประชุมสัมมนาเชื่อมโยงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่แหล่งจำหน่ายสินค้าคิวโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยได้มาตรฐานปี 2555 ซึ่งได้จัดโดยเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี สืบเนื่องจากจังหวัดสิงห์บุรีมีพื้นที่ทำการเกษตรรวม 410,572 ไร่ โดยปัญหาสำคัญของการผลิตสินค้าเกษตรของจังหวัดคือ กระบวนการผลิตยังปฏิบัติไม่เป็นไปตามกระบวนการผลิตเกษตรที่ดี ภาครัฐจึงต้องเพิ่มบทบาทในการให้ความรู้และตระหนักในการลดการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมี พร้อมกับส่งเสริมให้มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ สารชีวภาพในการผลิต รวมทั้งประชาสัมพันธ์รณรงค์และให้ความรู้แก่เกษตรกรในการปฏิบัติตาม GAP ให้มากขึ้นและทั่วถึง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรีได้รับอนุมัติโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมและรับรองแหล่งจำหน่ายสินค้าคุณภาพคิวจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน 2 ได้แก่ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี และอ่างทอง จึงกำหนดจัดกิจกรรมการประชุมสัมมนาเชื่อมโยงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่แหล่งจำหน่ายสินค้าคิวขึ้นในวันนี้ เพื่อให้เกษตรกรได้ทราบและตระหนักถึงความสำคัญ ความรับผิดชอบ ตลอดจนความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการสร้างคุณภาพมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตร ผู้เข้าสัมมนาประกอบด้วยสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี เกษตรกรทางด้านพืช ประมง ปศุสัตว์ เกษตรอำเภอจากทุกอำเภอ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสิ้น 250 คน และได้เชิญเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพาณิชย์มาให้ความรู้ เรื่องการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของเกษตรกร ปี 2558 คุณมงคลเกียรติควรกิจ หัวหน้าส่วนส่งเสริมธุรกิจอาวุโสตลาดไทย ได้บรรยายเรื่องการเชื่อมโยงแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย สู่แหล่งจำหน่ายสินค้าคิว และคุณชัชวาลเวียนลา เกษตรกรจากอำเภอพรหมบุรี บรรยายเรื่องการผลิตข้าวอินทรีย์ไรซ์เบอรี่ รวมทั้งได้นำข้าวอินทรีย์ไรซ์เบอรี่มาจำหน่าย เพื่อให้เกษตรกรได้ลองซื้อไปรับประทาน และฟาร์มโครงการตามพระราชดำริหนองลาดได้นำพืชผักปลอดสารพิษมาจำหน่ายในงานด้วย และภายหลังจากการสัมมนาในครั้งนี้ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสิงห์บุรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ติดตามกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนให้เป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยต่อไป โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะคะได้จัดการเปิดการประชุมทางวิชาการโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมและการสร้างเครือข่ายระบบส่งต่อส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมค่ะ วันที่ 20 มิถุนายน 2555 ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี โรงพยาบาลสิงห์บุรีจัดพิธีเปิดการประชุมวิชาการโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมและการสร้างเครือข่ายระบบส่งต่อโดยมีนายแพทย์วีรศักดิ์คลองราชเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดและมีนายแพทย์สำราญธนสมบัติหัวหน้ากลุ่มงานอาชีวเวชศาสตร์เป็นผู้กล่าวรายงานสืบเนื่องจากการที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีได้มีการสมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาคลินิกโรคจากการทำงานในปี 2554 ซึ่งมีการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานนะคะจากสำนักงานกองทุนเงินทดแทนโดยดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ 2 ของโครงการลักษณะการดำเนินงานโครงการมีทั้งรูปแบบบริการเชิงรุกที่เข้าไปดำเนินการในสถานประกอบการให้บริการด้านการเดินสำรวจสิ่งแวดล้อมการตรวจสุขภาพพนักงานการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคจากการทำงานรูปแบบบริการอีกด้านหนึ่งคือการบริการเชิงรับที่ดำเนินการในโรงพยาบาลในคลินิกโรคจากการทำงานให้บริการด้านการตรวจสุขภาพแรกเข้างานตรวจสุขภาพประจำปีตรวจสุขภาพตามความเสี่ยงตรวจรักษาโรคทั่วไปให้คำปรึกษาด้านอาชีวอนามัยและตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยโรคจากการทำงานด้านการบริการผู้ป่วยโรคจากการทำงานของโรงพยาบาลสิงห์บุรีในปี 2554 ที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยที่สงสัยว่าเป็นโรคจากการทำงานเข้ารับการบริการที่คลินิกโรคจากการทำงาน 15 ราย เป็นผู้ป่วยที่พบจากการคัดกรองในห้องตรวจพิกุลแก้วเอ็กเพรส 11 ราย เป็นผู้ป่วยที่ส่งต่อจากห้องตรวจต่างๆ 4 ราย และได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ว่าเป็นโรคจากการทำงาน 1 ราย ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวเนื่องจากการทำงาน 5 ราย นอกจากนี้นะคะพบว่ามีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์ในห้องตรวจอายุรกรรม ห้องตรวจตา และงานอุบัติเหตุฉุกเฉิน 3 ราย โดยคาดว่ายังมีแรงงานอีกจำนวนหนึ่งที่มีการเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกิดจากการทำงาน เนื่องจากจังหวัดสิงห์บุรีมีการพัฒนาของภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ และภาคเกษตรกรรม ซึ่งล้วนมีกระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมการทำงาน ที่คุกคามต่อสุขภาพของแรงงาน แต่แรงงานยังไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านอาชีวเวชศาสตร์ได้ อันเนื่องจากปัจจัยต่างๆได้แก่ทีมสุขภาพที่ขาดความรู้ ความตระหนักเรื่องโรคจากการทำงาน ขาดการสร้างระบบการคัดกรองผู้ป่วย โรคจากการทำงาน การตรวจวินิจฉัย และระบบการส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ และในการนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาบริการด้านอาชีวเวชศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้รับบริการที่เป็นกลุ่มคนวัยทำงาน ทั้งที่อยู่ในสถานประกอบการต่างๆในชุมชน และเป็นที่เจ้าหน้าที่ในหน่วยบริการสาธารณสุข มีการเข้าถึงบริการด้านอาชีวเวชศาสตร์มากขึ้น จึงมีการจัดการประชุมวิชาการ เรื่องโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม และการสร้างเครือข่ายระบบส่งต่อขึ้น มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้แก่เจ้าหน้าที่ เรื่องโรคจากการทำงาน สร้างความรู้ความเข้าใจแก่หน่วยงาน และเครือข่ายในระบบการคัดกรอง วินิจฉัย ส่งต่อผู้ป่วยโรคจากการทำงาน ซึ่งการประชุมในวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากร2ท่าน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีววิทยาศาสตร์จากโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี มีเข้าร่วมประชุมจำนวน 120 คน ประกอบด้วยผู้จัดการความเสี่ยงด้านอาชีวอนามัยประจำหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ที่สนใจ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองสิงห์บุรี และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอเมืองสิงห์บุรี
บริหารอะไรมากแต่ว่ามีมันเนื่องจากมันช่วงสั้น
และมาที่ข่าวประชาสัมพันธ์ของบริษัทสิงห์บุรีเคเบิลทีวีกันบ้างค่ะ และในวันนี้นะคะบริษัทสิงห์บุรีเคเบิลทีวีของเรามีโปรโมชั่นดีมากมายค่ะ ติดตั้งเคเบิลวันนี้ฟรีเพียงแค่ชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 300 บาท ท่านจะได้ดูฟรีโทรทัศน์ถึง 60 ช่องรายการชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 3 เดือน ท่านจะได้ดูฟรี 1 เดือน และสมาชิกเก่าแนะนำสมาชิกใหม่ให้เรา ท่านก็จะได้ดูฟรี 1 เดือนเช่นกันค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมฟุตบอลยูโร 2012 ได้ฟรีค่ะที่ช่อง 3 ช่อง 5 และช่อง 9 ค่ะ สมาชิกของเรานะคะที่มีปัญหาขัดข้องในการติดตามรับชมทางภาพและเสียงของบริษัทสิงห์บุรีเคเบิลทีวีจำกัดแจ้งมาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 036522779 ที่เบอร์บรรจบชื่นนิ่มผู้จัดการค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818539638 ที่เบอร์ช่างสมชายค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815876709 และที่เบอร์ช่างปีชาค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0895375909 ค่ะ และปิดท้ายด้วยพุทธสุภาษิตสอนใจบทนี้ค่ะ ณสิยาโลกะวัฒโน ไม่ควรทำตนเป็นคนโลกโลกสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของข่าวเคเบิลทีวีสิงห์บุรี ดิฉัน orrawan promwong ต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ